สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับภูผานะครับ คูโบต้าบ้านดุงครับ เมื่อกี้นะผมเพิ่งจองรถให้กับลูกค้านะครับผมสดๆร้อนๆเลยนะครับ ลูกค้าก็วิดีโอคอลนะครับผมมาเลือกรถนะครับ เดี๋ยวภูผาจะนะครับผมขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับผมนี่ลูกค้านะผมเอา L47 นะครับผม08 นะครับผมตัว DT เอามาเทิร์นเป็นตัวนี้ L5018 SP ยังเหลืองวดอยู่นะครับผม งวดนะครับผมก็เหลืออยู่ที่นะครับผมประมาณนะครับผมคร่าวๆประมาณ90,000กับแสนนะครับ ทางร้านก็ปิดงวดให้นะครับผมแล้วก็ นะครับมีเงินทอนให้ใช้ด้วยนะครับผมอันนี้คุณหนูแดงนะครับผม ก็เดี๋ยวเรานะครับผม ก็จะเอารถไปส่งให้กับลูกค้าที่บ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับผมวันส่งมอบรถกัน นะครับ ลูกค้าก็ได้เงินทอนนะครับผมเอาตัวนะครับผม L47 มาเทิร์นแต่ว่าตัวนี้ L50 ได้อุปกรณ์ครบ 3 ชิ้นนะครับ ผ่านหน้าผ่านหลังแล้วก็โรตารี่นี้นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดสวยๆเลยนะครับผมรับประกัน2ปีนะครับผมแล้วก็รองรับน้ำมัน B20 นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้ากันนะครับ และแล้วเราก็มาถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็กำลังนะครับผมดำเนินการนะครับผมส่งมอบรถกันนะครับ ลูกค้าก็เป็นลูกค้าเก่าที่คูโบต้าบ้านดุงนะครับ L47 นี้ก็ใช้งานเหมือนตัว L50 เลยนะครับผมก็ไม่ได้แนะนำอะไรเยอะนะครับเพราะลูกค้าใช้งานเป็นอยู่แล้วนะครับ ก็ขอให้ลูกค้านะผมเฮงๆรวยๆนะครับผมขับขี่ปลอดภัยนะครับ ได้ตัว L50 คันใหม่ไปนี้ก็ นะครับผมขอให้นะครับไม่มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับ ก็ที่สำคัญนะผมถ่ายมาแล้วก็ล้างแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ นี่ก็เอาอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ มาแลกกับลูกค้าอันนี้ ตัว L47 นะครับผมก็จะมีตัวรถใบดัน นะครับ แล้วก็ผาน6นะครับ เราก็จะเอากลับมาที่ร้านนะครับ เดี๋ยวไปกันเลย และแล้วนะผมรถเราก็มาถึงที่ร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับตัวนี้นะผม L47 นะครับผม08 นะครับผมตัว DT นะครับ แต่ว่าเกียร์นะครับผม อยู่ข้างพวงมาลัยนะครับ เป็น special นะครับผมตัวนี้ ก็พูดง่ายว่าเหมือนได้ตัวท็อปนั่นแหละครับผมก็ถ้าใครสนใจนะผมอ้าวขายต่อเลยแล้วเนี่ยโอ้โหนะครับผมก็ติดต่อมาได้นะครับผมภูผาก็ขายเหมือนกันนะครับผม L47 คันนี้นะครับ ก็มีเล่มนะครับผมเดี๋ยวก็เราก็จะไปปิดงวดนะครับผมแล้วก็ได้เล่มมานะครับ โอเคนะครับผมถ้าใครอยากจะเทิร์นรถแบบนี้นะผมก็ติดต่อภูผามาได้นะครับที่เบอร์ 061 นะครับ 018 0354เซลภูผานะครับผมถ้าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไปนะครับผมเจอกันที่บ้านนะครับผมอยากไปเจอกันได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกนะครับผมเราก็แอดไลน์ภูผามาเบอร์ที่ให้ไปนะครับผมโอเค ถ้าว่าถูกใจนะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกดไลค์นะครับผมกดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องคูโบต้าบ้านดุงหน่อยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดไลค์กันเยอะๆกด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย